สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำน้ำมะขามเปียก เก็บไว้ทานข้ามปีแบบง่ายๆนะคะ สะอาดปลอดภัยไร้สารกันบูดนะคะ ทำได้ทุกเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำส้มแกงส้มหรือว่าผัดไทยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีมะขามเปียก สามร้อย กรัมนะคะ นำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาผึ่งให้แห้งค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า หนึ่งพันห้าร้อย กรัม หรือว่าประมาณ หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมะขามเปียกที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาดนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำสำหรับดื่มนะคะ จะได้ไม่มีคลอรีนนะคะ วิธีการถนอมน้ำมะขามเปียกไว้ให้ใช้ได้นานๆนะคะ ก็คือเราจะต้มน้ำมะขามเปียกเนี่ยจนเดือดแล้วก็สุกนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยุคโควิดแบบนี้นะคะ เราควรทานอาหารที่สะอาดนะคะ พอเทน้ำเสร็จแล้วเราก็จะเปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ต้มจนกว่ามะขามจะสุกนะคะ ปุ้ยจะเติมเกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือป่นจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มจนกว่าเนื้อมะขามเนี่ยจะเละเลยนะคะ เราจะได้ทั้งเนื้อแล้วก็น้ำเป็นน้ำมะขามเข้มข้นเลยนะคะ หลังจากที่เราต้มมะขามมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้มะขามหรือว่าเนื้อมะขามเนี่ยเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำมะขามที่เข้มข้นนะคะ แล้วก็ก้านของมะขามเนี่ยเขาเริ่มที่จะหลุดออกมาแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะตักในส่วนของก้านมะขามออกไปนะคะ เพราะว่าร้านที่ปุ้ยซื้อมาเนี่ยเขาไม่ได้ดึงออกตั้งแต่ตอนแกะเปลือกมะขามออกนะคะ เราก็ตักทิ้งไปเลยค่ะ เราจะเอาไว้แต่เนื้อกับน้ำที่เข้มข้นนะคะ เสร็จแล้วปุ้ยก็จะปิดแก๊สค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งนะคะ พอเขาเริ่มเย็นตัวลงนะคะ เราก็นำมากรองในตะแกรงแบบนี้นะคะ โดยการที่เราจะค่อยๆใช้ตะหลิวหรือว่าทัพพีนะคะ ค่อยๆดันเนื้อกับน้ำมะขามลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปเก็บหรือว่าใส่ขวดบรรจุภัณฑ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ โดยปกติแล้วปุ้ยชอบซื้อน้ำมะขามแบบสำเร็จรูปมาทานนะคะ แม่ก็บ่นนะคะ เราก็ซื้อมะขามเปียกมาให้ปุ้ยทำเอาไว้ทานเองนะคะ เราทำทานเองก็จะประหยัดนะคะ แล้วก็มั่นใจด้วยนะคะว่าน้ำมะขามของเราเนี่ยสะอาดปลอดภัยแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาบรรจุในขวดโหลที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ วิธีการเก็บรักษานะคะ ให้เราแช่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ เวลาเราจะใช้เราก็นำออกมาใช้ค่ะ พอใช้เสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ น้ำมะขามของเราเนี่ยก็จะยังสดใหม่แล้วก็อร่อยเข้มข้นนะคะ นอกจากเมนูทำอาหารของคาวแล้วนะคะ เราสามารถนำมาทำเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำมะขาม ต้มกับน้ำตาล รสชาติเปรี้ยวอมหวาน เป็นยาระบายอ่อนๆได้ดีมากเลยนะคะ หรือจะใส่เป็นน้ำผึ้งแทนน้ำตาลก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ